ทุกวันนี้ซีลอะไรบ้างในกิจวัตรประจำวันเลย
อย่างที่บอกไปตอนแรกกินขนมไม่หมด
อืม
ไปซีล
ถูก
ขนมไม่หมดไปซีล
ใช่
แล้วก็ล่าสุดซีลอะไรอะซีลแบบพวกน้ำซุปอะแค่ซีลปิดปากถุงเฉยๆนะแบบน้ำซุป แบบเราทำไว้เป็นกับข้าวใช่ไหมคะแล้วเราใช้ไม่หมดอะเผื่อไปใช้แบบในวันข้างหน้าอะไรเงี้ยเออก็ซีลเก็บไว้แล้วก็แช่ฟรีซไปเลย
อืม อืม อืมหรือพวกเนื้อสดอะไรอย่างนี้
เออ เนื้อสดก็ได้แต่แบบบางทีเราก็ไม่ค่อยได้ซีลหรอกเราก็ใส่ถุงซิปเอาแต่ถ้าถุงซิปมันเกินหรือแบบบางอย่างเราอยากซีลอะเราก็ค่อยเอาไปซีล
อืมซึ่งเอาจริงๆถ้าไปใช้ในครัวเรือนอ่ะเครื่องซีลมือกดอ่ะดีๆตัวหนึ่งอ่ะ
โอ้ยใช้ได้ทุกอย่าง
อย่างอย่างของเมกอย่างเงี้ย
เออใช่
ใช่ไหมแบบ ครบเครื่องอ่ะคือ
ครบเครื่อง
คุณเอาไปตั้งวางไว้แล้วก็แบบคือคุณอาจจะไม่ได้ใช้ทุกวันแต่ว่าเฮ้ยเอาละอ่ะซีล
ใช่ แต่ถ้าใช้ทีก็คือแบบใช้ได้ยาวอะใช้ได้นานเลย
ใช่ใช่ ใช่ก็คือคุ้มอ่ะ
คุณภาพเครื่องคือดีด้วยเพราะว่ามัน
ถูก
ถึกทน คุณภาพดีสุดๆ